ตัวละครที่คาดการณ์นะครับว่าน่าจะโหดหรือว่าเก่งที่สุดในเรื่อง เออ เริ่มจากคนแรกครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไอแซคเนเทโลอ่ะอันดับต่อมานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นมหาโซดิก ต่อมานะครับตำแหน่งรองๆลงมาเนี่ยตำแหน่งนี้ผมคิดว่ามีหลายคนเลยนะที่น่าสนใจนะครับเรามาไล่กันดูดีกว่าว่ามีใครบ้างนะคนแรกเนี่ยผมมองไปที่ลินเนตนั่นแหละครับคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่ไปทวีปมืดพร้อมกับเนเทโลแล้วก็ซิกโซดิก สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปพูดถึงตัวละครที่คาดการณ์นะครับว่าน่าจะโหดหรือว่าเก่งที่สุดในเรื่องเออคลิปนี้ก็จะทำแบบ คาดเดาหรือว่าคาดการณ์ล้วนๆนะครับและไม่จำเป็นต้องเชื่อผมตามนี้ก็ได้นะมันคือการคาดการณ์หรือมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเนี่ยก็ลองจัดอันดับ กันเอาเองละกันว่าอยากจะให้ใครเก่งขนาดไหนอะไรยังไงเนาะบางคนนะครับอยากให้ผมทำคลิปแนวจัดอันดับความเก่งกาจเอาจริงๆมันจัดกันยากนะถ้าจะให้ทำจริงๆก็จะเป็นแนวแบบนี้นี่แหละครับมันได้แค่คาดการณ์เท่านั้นแหละครับ เริ่มจากคนแรกครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไอแซคเนเทโล อดีตประธานสมาคมฮันเตอร์ ของเรานี่แหละครับ เนเทโลเนี่ยยืนหนึ่งใน มนุษย์ที่เก่งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยมายาวนานอยู่แล้วนะครับจากพลังเนนที่แข็งแกร่งนะฮัตสึหรือว่าท่าไม่ตายคันนอนร้อยวิถีที่โคตรเทพนะครับเรียกว่าเข้าใกล้คำว่าไร้เทียมทานได้เลยครับเนเทโลเนี่ยไร้คู่ต่อสู้ยืนหนึ่งมายาวนาน สำหรับเนเทโลแล้วก็คิดว่าน่าจะมีหลายๆคนนั้นคิดเห็นตรงกันนะครับเนเทโลก็เป็นหนึ่งคนที่โชว์ฝีมือเรียกว่าแทบจะหมดก๊อกกันเลยทีเดียวเราได้เห็นฝีไม้ลายมือของเขามาแล้วเนาะก็ไม่น่าจะมีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับฝีมือของเนเทโลอีกแล้วล่ะครับ อ่ะอันดับต่อมานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นมหาโซดิกคนนี้ไม่มีอะไรนอกจากคำบอกเล่าว่าเคยซัดกับเนเทโลมาแล้วแค่นั้นเองครับ แต่จากการที่ผมยกมาไว้ในอันดับนี้น่าจะมาจากเป็นคนที่ แก่ที่สุดในตระกูลโซดิกด้วยณปัจจุบันตอนนี้นะ เราจะรู้กันดีนะครับว่าตระกูลเนี้ยมันไม่ธรรมดานะตัวเจ๋งๆที่โลดแล่นอยู่ในวงการเนี่ยก็เรียกว่าสุดจัดทุกตัวว่าจะเป็นเซโนซิลเวอร์อิลูมิหรือว่าคิรัวนะครับ หรือแม้แต่คนอื่นๆในครอบครัวเนี่ยฝีมือก็จัดจ้านหาตัวจับยากทั้งนั้นเลยนะครับตระกูลนี้จึงถูกจัดให้เป็นตระกูลยอดฝีมือตระกูลหนึ่งอ่ะเออประมาณนั้นเลยและมาฮะนี่อาจจะเก่งสุดในตระกูลในตอนนี้เลยก็ได้นะเพราะเรื่องเนี้ยยิ่งแก่ยิ่งเก๋ายิ่งแก่ยิ่งเก่งครับอารมณ์เหมือนกับเนเทโลนั่นแหละมาฮะอายุไม่ต่างกับเนเทโลนะเรียกว่าจะอยู่รุ่นราวคราวเดียวกันก็ได้นะครับ ไอแซคเนเทโลเนี่ยอายุเขาเปิดเผยออกมาว่าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าปีนะครับมาฮะโซดิกก็เช่นกัน และสองคนนี้อาจจะเป็นคู่กัดกันมาตั้งแต่หนุ่มๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จริงๆถ้ามีย้อนอดีตไปเราอาจจะได้เห็นสองคนนี้เขาปะทะฝีมือกันด้วยนะ เออ น่าสนใจทีเดียว การที่เคยสู้กับเนเทโร่และยังไม่มีใครตายเนี่ย ก็อนุมานเอาว่าฝีไม้ลายมือน่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ อันดับต่อมานะครับ คนนี้ผมให้เป็นซิกโซดิกแล้วกันก็ยังอยู่ในตระกูลโซดิกอยู่ดีนะครับ ที่ให้ซิกโซดิกเนี่ยเพราะว่าผมให้เครดิตในการไปทวีปมืดกับไอแซคเนเทโรถึงแม้ตอนนั้นเนี่ยซิกโซดิกจะดูเหมือนเด็กหรือว่ายังหนุ่มมากเลยนะครับ อายุยังไม่เยอะเลย รุ่นลูกเนเทโรได้เลยแหละ แต่การที่ไปทวีปมืดกับปู่เนเทโรได้เนี่ย ไปสำรวจทวีปมืดด้วยกันได้นั้น ฝีมือไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เป็นคนจากตระกูลโซดิกอีก คาดว่า เขาคือ ลูกชายของมาฮะโซดิกนั่นแหละครับ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นพ่อของเซโนก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีบอกนะครับว่าซิกโซดิกนั้นหายไปไหน ตายหรือเปล่า หรือเขาอาจจะไม่ได้กลับมาจากทวีปมืดเลย ก็ไม่ทราบได้นะ เอาเป็นว่าอาจจะมีเฉลยในภาคทวีปมืด หรือเปล่าต้องรอดูนะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะมีบอกว่าซิกโซดิกหายไปไหนนะครับ แล้ว นานิกะมาอยู่ในอารุกะนั้นเกี่ยวข้องกับซิกโซดิกที่ไปทวีปมืดมาหรือเปล่า เออ อันนี้น่าสนใจนะ ต่อมานะครับ ตำแหน่งรองๆลงมาเนี่ย ตำแหน่งนี้ผมคิดว่ามีหลายคนเลยนะ ที่น่าสนใจนะครับ เรามาไล่กันดูดีกว่าว่ามีใครบ้างนะ คนแรกเนี่ยผมมองไปที่ลินเนตนั่นแหละครับ คนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่ไปทวีปมืดพร้อมกับเนเทโร่แล้วก็ซิกโซดิก ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีฝีมือไม่เทียบเท่าสองคนนั้นนะครับ หรืออาจจะเก่งพอๆกับซิกโซดิกก็ได้นะ อันนี้ มันยังไม่มีข้อมูลขนาดนั้น คนที่เคยไปทวีปมืดกับเนเทโร่เนี่ยคิดว่ามันต้องมีดีแหละครับ ไม่งั้นปู่เนของเราคงไม่เอาไปด้วยหรอกครับ จริงไหมลินเนตอาจจะไม่ได้เก่งด้านต่อสู้แบบสุดๆเหมือนพวกซิกหรือว่าเนเทโร่แต่อาจจะมีความสามารถด้านอื่นที่ช่วยเหลือได้อาจจะเป็นด้านการแพทย์หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอเฉลยอีกทีนะ แต่ถ้าฝีมือไม่เด็ดจริงเนี่ยก็ไม่น่าจะไปทวีปมืดไหวนะครับ ปัจจุบันเนี่ยลินเนตเนี่ยคือคนที่แก่ที่สุดในสมาคมฮันเตอร์นะครับหลังจากเนเทโร่ตายไปแล้ว เป็นคนเงียบๆครับ เขาไม่พูดมานานแล้วล่ะ แล้วก็ไม่ได้มีบทบาทในตอนนี้เลยก็ว่าได้ คนต่อมาเนี่ย ผมว่าน่าจะมีบิยอนเนเทโร่ลูกชายของไอแซคเนเทโร่นั่นแหละครับ ผมคิดว่าบิยอนเนี่ยอายุอานามก็ไม่น่าจะอ่อนกว่าเซโนอาจจะแก่กว่าเสียด้วยซ้ำนะบิยอนเนี่ยเป็นถึงลูกชายของคนที่เก่งที่สุดเนี่ยน่าจะไม่ธรรมดาแหละ ถึงแม้จะยังไม่โชว์ฝีมือเลยนะครับ แต่ก็มีการโชว์ skill การวางแผนการต่อรองหรือว่าลูกเล่นต่างๆได้ดีไม่ต่างจากพ่อเลยครับ ก็ เป็นอีกคนที่น่าคาดหวังทีเดียวนะครับสำหรับคนนี้อีกคนละกันในตำแหน่งนี้นะครับจริงๆตำแหน่งนี้มันมีประมาณ สองสาม คนที่ผมไม่รู้ว่าใครเก่งกว่ากันนะเพราะข้อมูลก็ยังไม่ได้เปิดเผยมานะครับผมก็เพียงแค่คาดการณ์คร่าวๆจัดเอาวางเอาไว้แบบหลวมๆละกันเดี๋ยวค่อยมา ปรับตำแหน่งอีกทีตอนเขาโชว์ฝีมือคนนี้ก็หนีไม่พ้นจินฟรีคครับคนนี้ก็ไม่ต่างกับตัวอื่นๆแหละครับไม่โชว์อะไรมากมายมีแต่คำอวยทั้งนั้น ใครๆเนี่ยที่รู้จักจินก็ชมว่าจินนั้นเก่งอย่างงู้นอย่างนี้ เอาจริงๆมันก็คงเก่งแหละครับแต่เก่งแค่ไหนนั้นไม่อาจบอกได้ในตอนนี้ skill ที่โชว์บ้างนะ ก็จะมีการลอกเลียนแบบท่าของเลโอริโอนะอันนี้เบเบนะครับผมว่าไม่น่าจะหวือหวาสักเท่าไหร่ ก็คนอื่นๆเนี่ยก็สามารถลอกเลียนแบบความสามารถเนนอีกฝ่ายได้นะท่านั้นๆมันไม่ได้ซับซ้อนหรือว่ายากเย็นอะไรมากมายนะของเลโอริโอเนี่ยผมมองว่ามันก็คงไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแต่การควบคุมเนนเนี่ยเรียกว่าเป็นระดับโคตรยากเลยนะ อันนี้เข้าขั้นยากมากๆเลยครับขนาด Specialist Hunter ของ Beyond Nintendo เนี่ยยังทำตามไม่ได้เลยจินเนี่ยเขาโชว์การควบคุมเนนตามนิ้วมือนะครับบังคับได้อิสระนะครับเปลี่ยนรูปร่างเป็นสัตว์ต่างๆตามนิ้วมือ อ่าสิบนิ้วสัตว์เหล่านั้นก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับจะเป็นจิงโจ้เป็นยีราฟเป็นช้างม้าวัวควายอะไรก็แล้วแต่นะและแต่ละตัวก็ขยับไม่เหมือนกันด้วยนะเป็นอะไรที่โคตรจะซับซ้อนแล้วก็เลียนแบบได้ยากมากครับจริงๆแล้วมันเป็นแค่การโชว์ที่เหมือนจะไร้สาระนะแต่พอที่จะบ่งบอกถึงความเก่งของจินในการควบคุมเนนได้ดีมากๆเลยนะครับคนทั่วไปไม่น่าจะทำได้ครับจินนั้นออกเดินทางไปสอบฮันเตอร์ในวัยที่ไล่เลี่ยกับกรเลยจำได้ไหมอายุประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม ปีมั้งประมาณนั้น รอบนั้นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจินเนี่ยสอบผ่านคนเดียวเลยนะครับระดับที่อายุพอๆกับกรเนี่ยแต่สอบผ่านในรอบนั้นด้วยตัวคนเดียวเนี่ยเรียกว่าจินนั้นระดับฝีมือเหนือกว่ากรในรุ่นเดียวกันมากนะครับจินมันโหดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะไม่รู้ว่าใครสอนมานะครับหรือว่าเขาอาจจะมีพรสวรรค์เก่งกาจมาแต่เด็กอยู่แล้วก็ได้เนาะหลังจากนั้นก็จะมีตัวละครที่มีฝีมืออยู่ระดับ top top นะเรียกว่าต่างกันไม่มากหรอกครับก็จะมีพวกคุโรโร่ฮิโซกะอิรุมิหรือพวกขาลุยในเงามายา มันจะเป็นฟิงเฟตันนมุนากะอะไรพวกนี้หรือแม้แต่นักสัตว์บางคนอะพวกเนี้ยฝีมือมันไม่ได้ทิ้งห่างกันมากมายอะครับถ้าจะให้วัดกันเนี่ยมันคงแพ้กันไม่กี่กระบวนท่าละมั้งจะให้บอกว่าใครนั้นเก่งกว่ากันเนี่ยก็คงยากนะครับสุดท้ายนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับว่าอยากจะจัดให้ใครอยู่อันดับไหนเพราะอะไรยังไงลองคอมเมนต์บอกกันได้พูดคุยกันนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยก็ลองลองจัดให้ดูประมาณนี้ก่อนส่วนอาจจะมีหลงลืมตัวละครตัวอื่นๆไปบ้างนะครับยังไงขออภัยไว้ด้วยแล้วกันใครนึกออกเนี่ยแล้วอยากจะเสริมเข้ามาก็คอมเมนต์บอกกันส่วน ฮันเตอร์ นั้นในปีนี้คาดว่าน่าจะยังไม่ได้มีออกมานะครับในปีหน้าค่อยมาลุ้นกันต่อว่าจะกลับมา ในเดือนไหนอะไรยังไงก็ถ้ามีข่าวเราจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในช่องนี้แล้วครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับในสิ้นปีนี้ ก็ อาจจะมีออกมาอีกสักคลิปสองคลิปนะครับในสิ้นปี ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยเนาะเอาเป็นว่าขอให้มีความสุขมากๆนะครับในปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ก็โควิดกำลังระบาดนะครับ เออ อ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม
Round and round we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those days trying to find a place, a place where you and me can just be alone, be alone. All those nights lying by your side, like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight.